สีมา แสนคำ ถ่ายรูปถ่ายภาพเลยอ้าว สายฟ้าเสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับปรบมือกับน้องสายฟ้าด้วยนะครับ เอาละครับผลงานของน้องสายฟ้านะครับจะมี ป๊าป๊ามาม่าจะมี ออนนี่มีโอ้มีแล้วนะครับอืมโอโอป้าหรือออนนี่ ฮารามูจิฮารามูนี่ คุณพี่โอ้ เราได้ สันสันสิงเงียมสันเงียม จาก ออดิโอ โอ้ สายเกาหลี ปกติคุยเกาหลีนะ มันติดปากติดคำจากไหนจ๊ะ โอ้ คุณพี่นะครับแล้วก็คุณน้องดูลีลากันโยกย้ายใส่สะโพกครับ อ่า ท่านี้เรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกนะ ท่าไหนไม่รู้ดูเอาเองครับ ท่านที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับถ่ายภาพวิดีโอนะ ถ่ายรูปถ่ายภาพไปเลยไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์ครับผม ถ่ายได้เลยแล้วแต่ท่านจะถ่าย สิ่งดีๆน่ารักน่ารักครับออกกันเยอะๆนะครับสิ่งไม่ดีอย่าไปออกกัน เออ ดูลีลาดูท่าแรกนะ เตรียมความพร้อมไปดู ท่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ ท่าจริงนะ นี่ มัคคนา เรียนรู้ได้นะครับ อ่า ส่วนมากแล้วช้างที่จะ มีการแสดงนะครับก็อายุไม่เกิน สามสิบปีเนี่ย สามสิบปีนี่ก็จะไม่ให้แสดงแล้วนะครับเพราะว่าเขาโตแล้วเขาตัวใหญ่แล้วนะครับก็ต้องอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ หรือว่าจะไปรับท่องเที่ยวก็ได้ ถ้าเป็นอายุสองขวบขึ้นไปเนี่ยสองขวบถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนะครับ นะ ก็ หมดแล้วนะครับไม่ให้แสดงแล้วนะครับ นะครับเป็นช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นแล้วโตแล้วนะครับแต่บางเชือกก็แสดงได้นะบางเชือกก็แสดงได้แต่ไม่ได้แสดง แบบเก่งๆเหมือนกับเด็กๆเขาอดีตเคยแสดงเก่ง นะครับอดีตเคยแสดงเก่งน่ารักสวยงามแต่เวลาโตไปก็ ก็ นะครับก็ต้องให้เขาหยุดเพราะว่าเขาเป็นสัตว์โตนะครับสัตว์ตัวใหญ่สูงใหญ่นะครับน้ำหนักเยอะนะครับจะไปให้ไปยกแข้งยกขาเหมือนกับน้องๆก็คงจะไม่ได้นะครับ เราจะให้แค่ นะครับการแสดงแบบบนพื้นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ นะครับการเรียนรู้การฝึกช้างมีระยะเวลาในการฝึกนะครับมีระยะเวลาในการเรียนมีระยะเวลาในการหยุดให้เขาเรียนหยุดให้เขาแสดงมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขาแสดงโจน ตะเลิดตะเลิดระเปิดเปิดเปิงไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม อ่าก็หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบอาจจะไม่รู้นะคือไม่รู้เลยก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมนะครับหมู่บ้านช้างนะครับผมเองก็อยากจะ ชี้แจงและประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ทราบถึง ความเป็นอยู่นะครับชีวิตคนกับช้างนะครับความผูกพันระหว่างคนกับช้างว่าเป็น